สวัสดีครับทุกคนวันนี้มาอยู่กับเกม Roblox อีกแล้ว วันนี้เราจะมาปาไข่ใส่บ้าน kevin กัน มา ไม่เอานะนายจะปาไข่ใส่บ้านแม่นี่ได้จริงนะ ไม่แซม เร็วอิบอาย ไม่มีทางฉันไม่ทำอย่างนั้นหรอกฉันจะไม่ทำอะไร เออ kevin จะทำยังไงก็ทำไปเลย แซม คุณทำอะไรนะวิ่งเลย ติดตามบิลลี่ไป เข้าด่วน มีบ้านหลังเล็กๆอันหนึ่งในบล็อกวิวได้ไฟไหม้กระทันหัน พวกเราไม่รู้ว่าการไฟไหม้มันเกิดมาจากอะไร ไฟโอ้ยอ่านไม่ค่อยออก20 ปีต่อมาคืนที่หนึ่ง
มีเยอะมีทุกชนิดทุกชนิด แล้วก็ของผมคิดว่าเป็นของแท้ก็เข้ามามันเย็นสบาย
บ้านหลังนี้นี่มันไฟไหม้เยอะจริงๆนะ
แท้100%ด้วยแล้วครับ
ใช่แล้วเดี๋ยวพรุ่งคืนหน้าเราจะไปล่าท้าผีกันใช่
หลานบอกว่าดีใจนะฮะจนกระทั่งนี้
ไม่ต้องรอเลยเราเข้าไปกันเลยดีกว่า ฉันคิดว่าทั้งหมดมันคงไม่ดีมากนะ อะไรนะคิดว่าอะไรนะ ฉันคิดว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ดีมากเหรอนายไม่อยากเป็นคนดังในโซเชียลอย่างนั้นเหรอ คนดูมันต้องชอบแน่ๆพวกเราอยากได้ยอดวิวมากนะ
จะตกกล่องละ
น็อตฉันไม่ไปทำ
นะครับ ถ้าซื้อ5กล่องอย่างนี้นะครับ5ก็30
พูดถูกเพลงอะไรล่ะนายเป็นคนเผาบ้านไหน
เจรจาเนี่ยก็จะให้วิดีโอคอลตลอด ซึ่งทำให้ผู้เสพเนี่ยผู้ก่อเหตุไม่ค่อยจะเล่นน้ำเวลา
ว้าว บ้านหลังนี้นี่มันไฟไหม้หนักจริงๆ
นี้เลย นะครับพอฝนตกเนี่ย ก็
อ่านนั้นเองแล้วกันใครแปลถูกก็แปลเลย
คนร้ายนะครับหลังจากนั้นเนี่ยคนร้ายก็จะหลอกให้
ทำไมต้องยักคิ้วแบบนั้นน่ะ ต้องไปหาประตูชั้นใต้ดิน ออกไป ทำไมนายออกมาเร็วจังล่ะ ฉันไม่ชอบมันเลย โหใช้เต้นตึกแตกตึกแตกจะไปชอบยังไงล่ะ
เพราะผมคือผู้ทรงพระ
ต้องตึกต้องตึกอะ
ผู้ประสา
ไปคืนที่สองมา
ครอบครัว ใจไป
ฉันต้องรู้ให้ได้ว่าชั้นใต้ดินนั้นมันมีอะไร ฉันต้องรู้ให้ได้
อาจารย์ก็ขอเจริญพรกับคณะศรัทธาผู้ที่
บิลลี่
ฝั่งทอง
บางทีเดี๋ยวนี้อาจจะไม่มีอะไรก็ได้ บางทีเดี๋ยวนี้มันอาจจะดีและ คืนที่สอง ไม่ ฉันแค่ต้องการลงไปเพิ่มได้เนื้อเรื่องและยอดวิวและตอนนี้คือ EP ที่1 EP ที่2จะไปดูเนื้อเรื่องเขาเข้ามาเมื่อกี่นาทีที่แล้ว โอเค ฉันจะทำเสียงมีม ฉันรู้ แดงกันแล้ว แบบนี้เลย เร็วฉันจะทำแล้ว ฉันรู้ ฉันไปดูมา รีบเลยแซม ใช่มันเป็นเรื่องที่ดีที่เราจะทำอย่างนี้ ตอนนี้เราอยู่ในบ้านที่ไฟไหม้เมื่อ 20 ปีก่อน พวกเรา จะมาล่าท้าผีที่นี่กัน โอเค เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาถ่ายที่นี่กันทุกคน โอเคนะ โอ้ วิญญาณที่นี่มันจะอาฆาตแค้นเรามากๆ ที่เรา เขาไม่แฮปปี้เลยที่เราจะมาที่นี่
เราจะมาพูดคุยกับเอดีนะคะว่าเนี่ยก่อนที่จะมาซุ้มประตูอย่างที่เป็นนะคะความสำคัญของซุ้มประตูจริงๆเป็นยังไงคะ
ไปออกไปเลยผมไม่แปล
จริงๆแล้วประตูของเมืองแต่ละเมืองในอดีตเนี่ยมันมีสามชั้นชั้นแรกคือ
เยี่ยมมาก โอเค เยี่ยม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 
เป็นประตูที่แข็งแรงชั้นที่สองชั้นกลางแล้วก็ชั้นในสำหรับเข้า
เราแค่ ต้องการ ลงไปชั้นใต้ดินเพื่อฉากจบ
อันนี้เป็นต้องสวยแล้วก็มีความหมายในตัวซึ่งข้างบนที่เราได้เห็นเป็นส่วนโค้งกลมๆมันคือเป็น
เราจะไม่เอาไอ้นี่ไปถ้าบ้านไฟไหม้อีกรอบ
ของรัชนีคือรัชนีสุริยการนี่แหละครับก็เขามาประยุกต์เป็นหัว
ฉันอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกเพราะฉะนั้น แปลกันเอง Google Translate ก็ได้ โอเค
แล้วพอมา
ได้เวลาถึงคืนที่ 3แล้ว
ที่เป็นประตูนะคะมีดอกไม้แล้วก็มีดอกอะไรอันนี้คือสื่อยังไงคะ
คืนที่ 3
อันนี้เป็นดอกประจำ
so you fucking do ยัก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 ดูดูดู
ในอดีตครับเช่นมันมี ใบเตยแล้วก็ดอกจำปาเมื่อก่อนเราไม่ได้สร้างประตูเราเปิด
โอเค ตามเนื้อเรื่องไปเป๊ะ
ให้โล่งๆเลย แล้วก็มีชาวบ้านที่ไม่สบายบ้างมีการเข้าฝันว่าจะเอาประตูแล้วก็จะเอาดอกใบเตยแล้วก็ดอกจำปา
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมเราต้องการฉากจบเฉยๆพอ
อันนี้เป็นความเชื่อ
ส่วน
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะแต่ว่าหลักๆนะคะคุณผู้ชมค่ะการที่จะมีซุ้มประตูนะคะจะต้องมี่หนึ่งก็คือเป็นในส่วนของมงกุฎที่อยู่ด้านบนสุดแล้วก็ประตูที่จะผ่านเข้าไปสู่ตำหนักนะคะแล้วก็จะมีประตูเล็กๆยิบย่อยมากมายนะคะคุณผู้ชมเห็นอยู่ด้านล่างอันนี้คือเป็นประตูชั้นในสุดนะคะถ้าเราพูดถึงในเมืองของในอดีตนะคะอันนี้ก็เป็นแค่บางส่วนนะคะที่เยาวชนรวมถึงคนในชุมชนนะคะคุณผู้ชมได้ทำออกมานะคะเพื่อให้คนในรุ่นอย่างเราเนี่ยได้เข้าใจว่า
ไม เขากำลังตามหา จำได้ว่าเขากดตรงนั้น
สมัยก่อนเนี่ยเขามีการทำแบบไหนเขาอยู่กันอย่างไรนะคะเขาก็จะจำลองตรงนี้เดี๋ยวพี่จะพาไปดูนะคะว่าในส่วนแต่ละยิบแต่ละย่อยนี้มีอะไรที่สามารถที่จะให้คุณผู้ชมได้จับเชิญค่ะ
คุณผู้ชมคะอิหม่ามประจำมัสยิดในพื้นที่ได้เล่าให้กับทีมงานว่ามีความรู้สึกภาคภูมิใจมากๆที่เยาวชนในพื้นที่ได้ร่วมกันสร้างซุ้มประตูชัยแห่งนี้ขึ้นจนเป็นที่รู้จักทุกคนทุ่มเทเสียสละและแน่นอนของผู้นำศาสนาก็รู้สึกภาคภูมิใจมากๆ
เดินช้าจังวะยังวิ่งไม่ได้เหรอ
ที่ทุกคนร่วมกันทำจนประสบความสำเร็จ จนเป็นที่รู้จักและเป็นที่สนใจจากคนทั่วทุกพื้นที่
ฉันคิดว่านายคงจะไม่เข้าไปในนี้ใช่ไหม
ทั้งในประเทศรวมไปถึงประเทศเพื่อนบ้านในต่างประเทศด้วยค่ะ
มันไม่เหลือตัวเลือกแล้ว
Terima kasih kepada
ฉันควรจะเข้าไป
Pengusaha dan Komuniti Luak. Tuan-tuan saya di atas Pondok Hijau ini banyak
ซุ้มประตูบ้านน้ำใสตำบลกุโบริงไรอำเภอมาลอจังหวัดปัตตานี ได้ถูกเนรมิตโดยเยาวชนในพื้นที่พร้อมใจในการสร้างซุ้มประตูใจ ทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจ เพื่ออนุรักษ์มรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรม
10 นาทีแล้วนะ
และอัตลักษณ์ท้องถิ่น ผ่านลวดลายสถาปัตยกรรมมลายูที่ประณีตด้วยการฉลุไม้สวยสดงดงามเป็นกิจกรรมหนึ่งที่เยาวชนได้สร้างขึ้น
ยังไงนะที่เราหยิบมีดมา อะไรประตู
นับเป็นความภาคภูมิใจของคนในชุมชน
วะ ประตู
ที่สามารถรังสรรค์ชิ้นงานที่วิจิตรงดงาม จนปัจจุบันซุ้มประตูใจศรีอังกา ได้ตั้งตระหง่านอยู่หน้ามัสยิดบ้านน้ำใสต้อนรับผู้มาเยือนอย่างภาคภูมิใจ
เอ้ยหูฟังเหรอ นี่มันหูฟังของ kevin เหรอ โอ้ย บิลลี่ ไม่เป็นไร
ชายแดนใต้ ดินแดนแห่งความหลากหลายทางวัฒนธรรม
โอ้ เยี่ยมเลย
ศาสนา
ไม่ต้องห่วงนะเพื่อนแก
ภาษาและวิถีชีวิต
ก็แค่สลบไปเฉยๆ
ชายแดนใต้ ดินแดนแห่งมนต์เสน่ห์ปลายด้ามขวานของไทย ที่นี่ชายแดนใต้ ดินแดนที่น่าหลงใหลและมีคุณค่า มาเยือนมาสัมผัสสักครั้ง จะได้หลงรักชายแดนใต้
เดินมาตามสูตรเป๊ะ kevin
ต้นกล้ารุ่นใหม่ในวันนี้ค่ะน้องๆที่อำเภอสุไหงปาดีจังหวัดนราธิวาสเขาจะพาเราไปเรียนรู้การทำงานศิลปะที่ห้องเรียนบ้านดินนาราให้กลายมาเป็นเซรามิกเครื่องปั้นดินเผางานหัตถกรรมที่สวยงามของคนในพื้นที่จะสวยงามแค่ไหนตามน้องๆไปดูกันเลยในช่วงต้นกล้าวันใหม่ค่ะ
โอเคได้เวลา ปลุกเพื่อนตัวน้อยของนายแล้วบิลลี่ ไอ้เหี้ยบิลลี่ เกิดอะไรขึ้น นี่นายเป็นใครนะบิลลี่เหรอ จำได้ไหมที่แกเผาบ้านฉันแล้วใครนายฆ่าแม่ของฉัน
แหล่งเรียนรู้ให้กับน้องๆเยาวชน
ฉัน
และผู้ปกครองที่จะได้สนุกกับงานศิลปะและการปั้นดินเผา
โอ้ยภาษาอังกฤษโอ้ยเนาะตูโง่ภาษาอังกฤษ
เด็กยัง เพราะพวกเราทันทีเพื่อให้รู้จักถึงดินนราธิวาสซึ่งทางโรงเรียนกุแต
นี่คือความทรงจำเดียวที่ฉันจะมีกับพวกเขา
ร่วมกับสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพดำเนินกิจกรรมปิดเทอมสร้างสรรค์ให้กับเด็กและเยาวชน
แต่ตอนนี้มันก็พังทั้งหมด
ได้ร่วมศึกษาเรียนรู้ห้องเรียนดินนาราแหล่งเรียนรู้การทำเครื่องปั้นดินเผา
ฉัน ใช้ชีวิตทั้งหมด เพื่ออยู่ในนี้
Ikan ni apa ikan?
ตอนฉันเจอพบ สิ่งนี้ ที่หน้าบ้านของฉัน
กิจกรรมนี้ด้วยครับทางองค์การสสเป็นเครือสร้างสรรค์
ฉัน ไม่มีอะไรให้พูดหรอก
พื้นที่ปลอดภัยพื้นที่เรียนรู้ครับที่สามารถ เขาเรียกว่าให้บริการจัดกิจกรรมโปรแกรมหลักสูตร
kevin คิดดีๆนะ
บ้านเนี่ยครับก็ในนราธิวาสเนี่ยก็มีอยู่หลายแห่งนะครับ
ฉันใช้เวลาคิดมา 20 ปีแล้ว
ครับที่ ทำเรื่องของเครื่องปั้นดินเผาเป็นแหล่งเรียนรู้ที่อยู่ในชุมชนที่เด็กก็สามารถเข้าถึงได้ ซึ่งเราเองก็ ตั้งเป้าครับว่าในพื้นที่ทุกพื้นที่เนี่ยให้เด็กสามารถเข้าถึงได้ให้ได้เร็วกว่าเข้าร้านเกมหรือว่าร้าน อะไรที่มันเป็น ตรงนี้ครับพื้นที่
สุดท้ายกรรมมันก็ตามนายทัน kevin นายอย่าฆ่าฉันเลย ไม่ฉันใช้เวลาคิดมา 20 ปีแล้ว บิลลี่ ฉันจะฆ่านายบ้าง เทียนนี่สามารถฆ่านายได้เลย แล้วรีบตัด บิลลี่นายเผาบ้านเขานายผิดฉันไม่ช่วยนายหรอก
ที่ได้เข้ามาร่วมทำกิจกรรมปั้นดินเผาที่บ้านดินนาราใช่ไหมคะก็คือได้เข้าร่วมกิจกรรมในการปั้นดินเผาค่ะ ซึ่งเป็นกิจกรรมที่ทำให้รู้สึกว่าการทำเครื่องปั้นดินเผาบางทีมันเราอาจจะคิดว่ามันอาจจะยากมากเกินไป แต่ว่าพอเราได้มาลงมือทำจริงๆแล้วมันไม่ได้ เกินความสามารถของเราเลยค่ะเป็นกิจกรรมที่ทำให้รู้สึกว่าเราก็ทำได้นี่นามันไม่ได้ยากมาก
โอ้
มันเป็นการทำกิจกรรมที่รู้สึกว่า ทำให้เรา มีสมาธิมากขึ้นสร้างสมาธิให้กับเราค่ะ
โหจะเอาฉากจบสองได้ฉากจบสาม
แล้วก็อาจจะทำให้เราเนี่ยได้ฝึกความใจเย็นขึ้นด้วยอะไรประมาณนั้นค่ะ
แสดงว่าเราฆาตกรรมสองคนเลยสิ
ตัวเราเองถ้าเราได้มาทำ ชิ้นงานแล้วเราได้ร่วมประสบการณ์ตรงนี้แล้วหนูมองว่าไม่ว่าจะเป็นประสบการณ์แค่เล็กน้อยเราอาจจะได้มาซึ่งกิจกรรมตรงนี้
อ่ะ ฉากจบสามโอ้
มันเยอะมากใช่ไหมคะ